ใครมาอยากถามอยากไถ่หรืออาจจะแค่เดินผ่านเฉยๆ Good morning how are you แล้วก็ I'm fine thank you and you เขาก็ I'm fine thank you ก็ต่างคนต่างไปนั่งเก้าอี้ตรงไหนก็ไปนั่งตรงนั้น แต่ไอตัวที่มันอยู่ข้างในเรามันจะตายอยู่แล้ว เพราะมันไม่มีใครมาช่วยช่วยแบ่งเบาช่วยเนช่วยหาแนวทางหรือหรือแนะนำเราไปในทิศทางที่มันดี หรือมันควรจะเป็น โอเคไหมคะ ดังนั้นสิ่งแรกของมนุษย์เลยนะคะที่สร้างความงดงามให้กับชีวิตของเราในสิ่งมีชีวิตได้เนี่ยคือต้องมีรอยยิ้ม เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสุขแห่งรอยยิ้มนะคะ เพราะความสำเร็จเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นได้ทุกๆวันทุกๆเวลาทุกๆนาที ถ้าคุณเริ่มต้นในการทำงานหรือเริ่มต้นในการปฏิบัติ หรือเริ่มต้นในการทำอะไรหรือเดินออกจากบ้าน แล้วคุณเริ่มต้นจากการรับรู้พลังทางบวกด้วยรอยยิ้มว่าคุณมีโอกาสที่มีชีวิต คุณยังมีชีวิต คุณยังมีลมหายใจ คุณยังมีเรี่ยวแรงในการเดิน คุณยังมีงานทำ คุณยังมีอะไรหลายอย่างที่คุณยังต้องจัดการ นี่คือโอกาสที่ดีที่คุณจะต้องสร้างรอยยิ้มให้กับตัวของคุณเองก่อนเป็นสำคัญ โอเคไหมคะ ก่อนที่จะยิ้มให้คนอื่นนะ คุณต้องยิ้มให้ตัวเองก่อนเป็นประเด็นสำคัญ แล้วคุณจะเกิดความเข้าใจ แล้วคุณจะเกิดความรัก